นะครับ เอามาดูอาการ ถาดกระดาษนะครับ ถาดหนึ่งถาดสองนะครับ ไม่มีไซส์ครับตรงนี้ ครับ มันจะไม่มีไซส์นะครับ เหมือนเราเคลียร์ค่าอะไรต่างๆนะครับ มันจะไม่เช็คไซส์เช็คกระดาษเลยนะครับ ให้เราเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าดาวนะครับ มีรูปคนครอบตรงนี้นะครับ ครับผม Preference ครับ อ่า Preference ไปที่ Paper Setting ไปที่ Paper Size Group ครับผม แล้วก็ไปตั้งนะครับเป็น เอ บี Size นะครับ ถาดหนึ่งถาดสองครับ อันนี้จะเป็น Bypass อันนี้ถาดหนึ่ง all size นะครับ ถาดสองเป็น all size ครับผม แล้วกดโอเคครับ กดโค้ดออกครับ เราเรามาเช็คดูครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นไซส์ประเทศเรานะครับ ประเทศไทยครับผม นะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่ยกนะครับ เช็คไซส์แต่ถาดกระดาษใส่กระดาษไปแล้ว ไม่ไม่ไม่มีกระดาษในถาด มันขึ้นว่าไม่มีกระดาษในถาดตรงนี้หน้าจอ ให้ปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ เช็คดูนะครับ มันจะขึ้นหน้าตา นะครับ อย่างนี้เลยครับ